ใครเอามาเนี่ยมากเนี่ย
บักโวกับอีเคียจักมันเอามาให้แม่มันหยัง
<laughs> เขาก็เอามาให้เคี้ยว มันเป็นหยัง
เฮ็ดยาก
เฮ็ดยากก็จะเฮ็ดเอาซั่นตั่ว คันเฮ็ดอื่นเฮ็ดให้ก็บ่ถูกใจจักเป็นหยังคือเอาอันนี้มานำเนี่ยแม่ เนี่ยเปียกมันเนี่ย
เอา
มันเคี้ยวได้ติ
อืมอ่อนอืม
อ๋อ เคี้ยวได้ฮอดเปียกพี่น้องหน่วยมันข่อยอัดคลิปได้น่ะ มันเอามาให้แม่มันหยัง <laughs> ข่อยอัดคลิปข่อยบ่ตัดทิ่มเด้อน่ะให้พี่น้องเห็นธรรมชาติของเจ้า เรากำลังเฮ็ดบักหมากจ้ะพี่น้อง เอาฮอดเปียกอ่อนว่ามันอ่อนมันเอาพะนะว่า เอ้ยแข็งปานใดก็เฮ็ดได้ ให้ลูกหลานยกให้ลูกหลานเบิ่งดูเนี่ยว่าแม่นหยังเนี่ยหมักหยังเนี่ยเอิ้นหยังเนี่ยเอิ้นหยังกรรไกร
นี่กระได
กรรไกรนี่เอิ้นกรรไกรหยัง
หนีบหมาก
บ่แม่นเด้เอิ้นหยังเกาะ
ชนะ
เออสนะ เว้าก็บ่ม่วนซ้ำอิหยังบุซ้ำเสียมไปขุดหยังบุ <laughs> ตามอารมณ์ตามยถาเล่านี่ล่ะพี่น้อง เคี่ยวน้อยก็ไปฟันคิงคุณฟันบ่ถูกใจกันเมื่อยมากก็ศูนย์ฟู่ฟู่กูบ่ได้ให้ไผเฮ็ดให้กูเด้อ <laughs> บักหมากนี่ลูกหลานเอามาให้มันเอามาให้แม่มันหยังพวกกูเฮ็ดยากนะ <laughs> ธรรมดาแล้วก็สิสิเคี่ยวแห้งซื้อแห้งมาให้เราแต่เราก็เคี่ยวได้ซุอย่าง อ่าเคี่ยวแต่เคี่ยวแต่อายุจักปีเนี่ย
สิบหกปี
สิบหกปี แต่บ่ทันได้ผัว แม่นบ่
ออกโรงเรียนกะเที่ยวโลด
ออกโรงเรียนสิสิบหกอีหยังออกโรงเรียนก็สิบ่สิบสามสิบสี่นี่ติสิบสี่สิบห้านี่ติ
ก็เท่านั้นตัว
ปสี่ติปสี่ติ
ปอที่
ได้เรียนหนังสือฮอดปสี่จบปสี่เด้อพี่น้องเด้อ
กัน แม่
ฮะ
พาเที่ยวก็เที่ยวไปซั่นตัว
เห็นแม่เคี่ยวก็เลยเคี่ยวเอ้ยปากดำๆก็มีผู้บ่าวมักมักบ่บัดเนี่ยมีผู้บ่าว
อืม บ่อึดบ่อยากดอกได้ขวดไว้ขวดไว้พุ่นน่ะ เลี้ยงผู้บ่าวเนี่ย
เอาความจริงอย่าเอาโม้
บ่โม้แล้ว
เลี้ยงผู้บ่าวได้กวดไว้ปากดำๆเคี้ยวหมากเนี่ยติ
อืม
เฮ้ยคักเนาะปากดำๆเคี้ยวหมากกันผู้บ่าวได้กวดไว้ปะนะเฮ้ย
เขาบ่ตีดอกว่าเคี่ยวหมาก
เขาบ่ตีติโอ้เขาก็ไป
คนแต่เก่า
คนแต่เก่าอะติ
อืม
อืมเคี้ยวหมากปากดำก็ก็มักคือเก่าอะติ
อืม เขาบ่เอาปากเคี่ยวโอ้เขาบ่ <laughs> แต่เขาด่าเด้
<laughs> เขาบ่เอาปากเคี้ยวเขาเขาบ่เอาปากเฮ็ดหยังก็เขาเอาดาก
<laughs> สร้างว่ามาหาสอเจ้าคลอกแจกแหลก
เขาบ่ได้เอาดากโอ้เขาบ่เอาปากเคี้ยวปากเฮ็ดดอกเขาเอาดากพะนะว่าแม่ไปทั่ว
เออ
<laughs>
สร้างว่า
มึนเนาะซะพอได้ลูกฮอดแปดคนเนาะเอ้ยเว้าเล่นเว้าหัวเด้อจ้ะเด้อ
มาถอกระดอกกระเดียเว้ย
เออ เขาบ่ได้เอาผู้บ่าวผู้บ่าวมามักนี่เขาก็มักเขาก็บ่ได้มามักญ้อนปากดำดอกว่าติ
อืม
เขาก็บ่ได้เอาปากดอกอิหยังก็ว่า
จักแม่มันล่ะ นึกเอาเถอะ
โอ๊ย เฮ็ดหมากจ้ะพี่น้อง โอ๊ย ข้อยเมื่อย เฉพาะได้ลูกฮอดแปดคนเนาะ มึน มึนดาก
จักว่ามึนหยังล่ะ สมัยแต่กี้มันบ่มีอั่นยาคุมซื่อๆดอก
<laughs> เออ
คันนั้นมีแล้วเว้าแบะแบะอยู่นี่ก็จ้างบ่ได้มาเกิดนำกูดอก
<laughs> ติ คันมีก็ว่าแวะๆอยู่นี่ก็บ่ได้มาเกิดนำดอกว่าติ
อืม บ่ คันมียาคุมคือซุมื้อ
ข้อยอาจสิไปเกิดเป็นลูกมหาเศรษฐีพู้นก็ได้เดะแม่
ไปโลดไปไสก็ได้
นี่ <laughs> นี่ข้อยหลุยบุตรมาถูกท้องเจ้า <laughs> โอ๊ย เมื่อย หัวจนเมื่อยขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง เลาเฮ็ดหมากไว้ถ้าเคี้ยวจ้ะ <laughs> บ๊ายบายลูกหลาน